สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่อง ณัฐนัย โล่ห์สุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง 25 กลยุทธ์รู้ใจคน โดยจอห์น ซี แม็กซ์เวลล์ ตอนที่ 1 ผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้ขออนุญาตนำเรื่องราวอันทรงคุณค่าจากจอห์น เคลวิน แม็กซ์เวลล์ ซึ่งท่านเป็นนักเขียนนักพูด เป็นศิษยาภิบาลชาวอเมริกันที่เขียนหนังสือหลายเล่มนะครับ โดยมุ่งเน้นไปที่ความเป็นผู้นำเป็นหลัก หนังสือของเขาขายได้หลายล้านเล่มบนโลกใบนี้ครับ และหลายเล่มทีเดียวที่ติดอันดับหนังสือขายดีของ New York Times นะครับ วันนี้ครับขออนุญาตตอนที่ 1 เป็น 5 ข้อที่น่าครุ่นคิด เราลองมาคิดตามไปกันพร้อมๆกันดังนี้นะครับ กลยุทธ์ 25 ข้อ 25 กลยุทธ์รู้ใจคน ขอเริ่มต้นที่ข้อที่ 1 จอห์น ซี แม็กเวลล์บอกว่าเราจะต้องเริ่มต้นที่ตัวของเราเอง การที่เรานั้นต้องการจะรู้ใจคน จุดเริ่มต้นก็ต้องรู้ตัวตนก็คือตัวของเรานี้ก่อน การเริ่มต้นที่ตัวของเรา เขาถึงบอกว่าคำโบราณนะครับ สอดคล้องรู้เขารู้เรา การที่เราอยากจะรู้ใจคน เราต้องเริ่มต้นที่ตัวของเราเอง ที่ต้องการเป็นผู้ใฝ่รู้ กฎข้อที่ 2 คือใช้กฎ 30 วินาที 30 วินาทีแรกนั้นสามารถสร้างทั้งความประทับใจ ใช้ในการสังเกตการใช้ในการมองดูผู้คนในสังคม การที่เราเห็นใครก็แล้วแต่ เรามีแนวความคิดที่ดีตัวเป็นตัวโน้มนำนั้น จะทำให้เรานั้นได้ประโยชน์อย่างยิ่ง ที่จะทำให้เราสามารถรู้ใจคนได้ กฎข้อที่ 3 นั่นก็คือ ให้ผู้อื่นรู้ว่าเราต้องการเขา นั่นหมายถึงทำให้เขารู้สึกเขามีคุณค่า เขามีเกียรติ ยิ่งเราทำให้เขารู้สึกว่าเราต้องการเขาแล้วเราก็ มันจะทำให้เราสามารถรู้ใจตน เขาจะต้องค่อยๆเผยแพร่ออกมาครับ ต่อมากลยุทธ์ที่ 4 นั่นคือ สร้างความทรงจำและระลึกถึงอยู่เสมอ อยากรู้ใจคนต้องทำให้คนจดจำเราได้ระลึกถึงเราอยู่ตลอดเวลานะครับ 25 กลยุทธ์รู้ใจคนข้อที่ 5 นั่นคือ ชื่นชมผู้คนต่อหน้าผู้อื่น การที่เราทำแบบนี้นะครับ จะทำให้คนหลายคนเปิดใจให้กับเรา รู้สึกดีกับเรา ทำให้เป็นพวกเดียวกับเรา ฉะนั้นเริ่มต้นที่ตัวของเราเอง ใช้กฎ 30 วินาที ให้ผู้อื่นรู้ว่าเราต้องการเขา สร้างความทรงจำและระลึกถึงอยู่เสมอ ชื่นชมผู้คนต่อหน้าผู้อื่น สิ่งเหล่านี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ